สวัสดีค่ะ อ้อมกุลปิยาที่ดินออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะพามาชมสวนมะม่วงค่ะ พร้อมเก็บผลผลิตนะคะ บนเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 68 ตารางวาค่ะ สวนมะม่วงนี้นะคะ อยู่ในเขตพื้นที่ค่ะ ใกล้เคียงกับวนอุทยานถ้ำเขาน้อยนะคะ ห่างเพียงแค่ 500 เมตรค่ะ และสวนมะม่วงค่ะ ติดถนนลาดยางนะคะ ที่ตั้งนะคะอยู่ที่ตำบลหนองกวางค่ะอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ ด้านหน้าของสวนมะม่วงแปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ความกว้างค่ะอยู่ที่ 39 เมตร ส่วนความลึกนะคะ ไปถึงท้ายที่สวนมะม่วงค่ะอยู่ที่ 124 เมตรค่ะ ด้านหลังนะคะจะมองเห็นเป็นวิวเขาค่ะ
และราคาขายนะคะ เหมาแปลงอยู่ที่ 2,100,000 บาทค่ะ
ส่วนเรื่องเอกสารสิทธิ์นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ นส4จ น้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะ เรามาดูภายในแปลงกันเลยค่ะ ภายในแปลงสวนมะม่วงนี้นะคะ ทางเจ้าของค่ะได้ปลูกนะคะ พันธุ์เขียวเสวยแก้วขมิ้นค่ะ พร้อมเก็บเกี่ยวเลยนะคะ ภายในสวนมะม่วงนะคะ ปลูกทั้งพันธุ์เขียวเสวยค่ะ แก้วขมิ้นไว้มากมายกว่า100ต้นเลยนะคะ และที่เห็นค่ะ ออกดอกออกผลนะคะ ดกมากๆเลยค่ะ พร้อมเก็บเกี่ยวได้เลยนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาแปลงสวนผลไม้นะคะ แปลงนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ สามารถนำมาต่อยอดดูแลผลผลิตต่อได้เลยนะคะ และพื้นที่บริเวณแถวนี้นะคะ อย่างที่เห็นค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะจะปลูกเป็นไร่มะม่วงกันทั้งนั้นเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่เปลี่ยวนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ ได้ทั้งสวนมะม่วงค่ะ ได้ทั้งวิวเขานะคะ วิวเขาวนอุทยานถ้ำเขาน้อยค่ะ และด้านหน้านะคะ ยังติดถนนลาดยางค่ะ
ในราคาเพียงแค่ 2,100,000 บาท ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเดินทางมาดูแปลงสวนมะม่วงนี้นะคะ จากวนอุทยานถ้ำเขาน้อยค่ะ ห่างเพียงแค่ 500 เมตร จากถนนเส้นหลักนะคะรบ4030 ค่ะ 3.4 กิโลเมตร ห่างจากวัดหนองกวางใหม่นะคะ 6.4 กิโลเมตรค่ะ จากตัวอำเภอโพธารามนะคะ 33 กิโลเมตร จากแยกบางแพนะคะ ถนนเพชรเกษมค่ะ เพียงแค่ 37 กิโลเมตร และขับรถมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ โดยวัดระยะทางค่ะจากขนส่งสายใต้ใหม่เพียงแค่ 104 กิโลเมตร ก็จะมาถึงแปลงสวนมะม่วงนี้แล้วนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ พื้นที่ดินนะคะสวนมะม่วงแปลงนี้นะคะ
เนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 68 ตารางวานะคะ พร้อมทั้งติดถนนลาดยางค่ะ ในราคาเพียง 2,100,000 บาทเท่านั้นค่ะ
สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาค่ะได้ที่เบอร์ 0845269981 นะคะ หรือแอดไลน์ ID มาได้ที่ @sgr4126x ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับที่ดินออนไลน์กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และที่ดินสวยๆกันค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ